เริ่มจากต้นขากันก่อนนะคะ ท่าที่หนึ่งจะเป็นการทำท่า Narrow Squat with Calf Raise ค่ะ
We only have this moment.
ได้ทั้งต้นขาได้ทั้งสะโพกได้ทั้ง
Do what it takes to make it right.
น่องและก็หน้า ท้องไปด้วยนะคะ ยืนขาชิดไว้แบบนี้ค่ะ
Can't hesitate any longer. Feel the rush,
เกร็งหน้าท้องไว้ให้แน่นๆนะคะ
everything becomes aligned.
พร้อมแล้วเริ่มย่อแล้วก็เขย่งปลาย นิ้วเท้าค่ะ
'Cause what we have is all I need.
ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนครบ สี่สิบห้า วินาทีค่ะ
'Cause all that's now is you and me. Don't ever doubt if it's what you feel.
ส่งก้นไปด้าน หลังเยอะๆนะคะเข่าไม่เลย ปลายนิ้วเท้าค่ะ
'Cause all I know is that it's you and me.
เขย่ง ปลายนิ้วเท้าขึ้นสูงๆจะได้บริหารน่องด้วยนะคะ เราจะทำทีละท่าอย่างช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ ฟังเสียงระฆังดัง <laughs> อย่างเดียวก็พอนะคะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนท่าเนาะ พักแล้วก็เปลี่ยนท่าค่ะ เรามีเวลาพักให้ สิบห้า วินาทีนะคะ ไม่หนักเขาเนี่ย เบาๆ เราไม่เน้นหนัก เราไม่เน้นเหนื่อยนะคะ เราเน้นออกกำลังกายไปเรื่อยๆ
Don't overthink this moment.
อ่า ท่าที่หนึ่งนะคะ ต่อไป
You know how to make this right.
หน้าท้องแกนกลางลำตัว ท่าแรกเราจะเริ่มจากการทำท่า
I won't wait any longer.
High Knee ค่ะ ดึงเข่าสูงขึ้นมาหาฝ่ามือนะคะ
Feel your touch,
ซ้ายขวาไปเรื่อยๆเลยค่ะ
now my dreams are brought to life. 'Cause what we have is all I need.
ไป
'Cause all that's now is you and me.
โฟกัสที่หน้าท้อง
Don't ever doubt if it's what you feel.
แกนกลาง ลำตัวนะคะเกร็งหน้าท้องไว้ตลอด เวลาค่ะ
'Cause all I know is
ดึงเข่า ขึ้นมาสูงๆนะคะ
that it's you and me.
แต่ไหวแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะ ไม่ฝืนค่ะ สี่สิบห้า วินาทีไม่นานจนเกินไปค่ะ ถ้าใครมีเวลาเยอะๆหน่อยก็ จบแปดท่านี้แล้วก็ทำซ้ำนะคะ โอเค กลับไปที่ต้นขาอีกท่าหนึ่งนะคะ จะเป็นการทำท่า Basic Squat ธรรมดาค่ะ กางขาแค่เสมอหัวไหล่นะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ แล้วก็ย่ออย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องเขย่ง และก็ไม่ต้องขย
We only have this moment.
มค่ะ ท่านี้ ย่อแล้วลุกเลยค่ะ
Do what it takes to make it right.
ไม่กระตุกหัวเข่านะคะ
Can't hesitate any longer.
ค่อยๆ ดึงตัวเองลุกขึ้นค่ะ
Feel the rush,
เกร็งหน้าท้องช่วยนะคะ
everything becomes aligned.
ส่งก้นไปด้านหลัง เยอะๆ
'Cause what we have is all I need. 'Cause all that's now is you and me. Don't ever doubt if it's what you feel. 'Cause all I know is that it's you and me.
คนที่กลัวจะเจ็บเข่าต้องเซตท่าให้ถูกต้องนะคะ ส่งก้นไปด้านหลังเยอะๆนี่ช่วยได้มากๆเลยค่ะ หรือถ้าไม่มั่นใจจริงๆก็หาเก้าอี้จับนะคะ เวลาที่เราดึงตัวเองลุกขึ้นเนี่ยจะได้มั่นใจขึ้นนะคะ ท่าที่สองนะคะจะเป็นการทำท่า เอ้ย ท่าที่สี่ค่ะ torso twist knee up นะคะ ไป แบบนี้ค่ะ
Don't overthink this moment.
จะได้เอวข้าง
You know how to make
ได้หน้าท้องทั้งบนและล่างนะคะ
I won't wait
นับท่าก็ผิดแล้วนะ <laughs> ลืม
Feel your touch. Now my dreams are brought to life.
โอ้ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ
Have is
ไม่มีแดดเลย นี่จะสิบโมงแล้วนะคะ
'cause all that's now is you and me. Don't ever doubt if it's
สุขสันต์วันลอยกระทงด้วยก็แล้วกันค่ะ วันนี้สาวลาพักร้อนนะคะ
it's you and me.
เลยได้ทำคลิปตอนกลางวันมาฝากเพื่อนๆนะคะอ้าว เรียบร้อยค่ะ ไปกันต่อด้วยท่าที่ห้านะคะ เป็นขาท่าที่สามเนาะ เราจะมาทำท่าซูโม่สควอตกันค่ะ กางขาออกให้กว้างกว่าเดิมอีกหนึ่งเท่าตัวนะคะ พร้อมแล้วย่อตัวลงค่ะ แล้วก็ลุกขึ้น เข่าไม่เลยปลายนิ้วเท้า หัวเข่าปลายนิ้วเท้าชี้ไปในทางเดียวกันนะคะ ลงลึกได้ลง ลงได้แค่ไหนลงนะคะ เช็คหัวเข่าเช็คปลายนิ้วเท้าให้ดีค่ะ
We only have this moment. Do what it takes to make
แค่เจ็ดแปดท่านี้ก็รู้เรื่องค่ะ
hesitate any longer.
แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าผลลัพธ์ที่จะได้
Everything becomes
ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคน การกินการพักผ่อนอาหารเครื่องดื่มมีผลทั้งนั้นเลยนะคะ
is you and me. Don't ever doubt if it's what you feel, 'cause all I know
ต่อไป
is you
ท่าที่สามของหน้าท้องนะคะ Clap Under ก็จะเป็นท่าที่หกสำหรับคลิปนี้นะคะ ดึงเข่าขึ้นมาสูงๆแล้วก็ตบใต้เข่านะคะ ไป จะตบหรือแค่แตะก็ได้ค่ะ เน้นดึงเข่าสูงเป็นหลักนะคะ จะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องช่วงล่างนะคะ สาวเป็นคนที่ออกกำลังกายแต่ไม่ได้คุมอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์สาวจะไม่ค่อยชัดเจน แต่ก็เป็นท่าออกกำลังกายที่ถ้าใครทำได้นะคะ ปฏิบัติดี <laughs> กินดี ก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีมากกว่านี้เยอะแยะเลยค่ะ
Feel your touch, now my dreams are brought to life. 'Cause what we have is all I need.
That's now is you and me. Don't ever doubt if it's what you feel, 'cause all I know
ไป ท่า
is you and me.
ที่เจ็ดเป็นท่าที่สี่ของขานะคะ เราจะมาทำท่า side lunge กันค่ะ เอาให้มันๆนะ ไป ท่านี้ด้วยความที่ <laughs> พื้นปูนนะคะ มันมีแคบนะคะ สาวก็จะกางได้แค่ประมาณนี้นะคะ แต่เข่าก็ยังจะไม่เลยปลายนิ้วเท้านะคะ สังเกตได้นะคะ ประมาณนี้นะยังอยู่นะคะ เพราะว่าเราส่งก้นไปด้านหลังเยอะๆ ได้เหมือนกัน รู้สึกได้เลยว่ากล้ามเนื้อต้นขาด้านใน ถูกทำงานนะคะ แล้วก็ต้นขาด้านนี้ ทำงาน เนี่ยทำงานหมดเลยทั้งสองฝั่งเลย เอา <laughs> ทำไมฝนตกแล้วคะวันลอยกระทง
Only have this moment.
โอ้ ท่าสุดท้ายของขาแล้วนะคะโอ้
Takes to make it right. Can't hesitate any longer.
ต่อไป ท่าสุดท้ายของหน้าท้องนะคะ เป็นท่า knee to elbow crunches ค่ะ
'Cause what we have is all I need.
แบบนี้ แบบนี้นะคะ
'Cause all that's now is you and me.
ไป
Don't ever doubt if it's what you feel, 'cause all I know is that it's you and me. That it's you and me. Don't overthink this moment. You know how to make this right.
ว้าว
I won't wait any longer. Feel your touch. Now my dreams are.